บรรยากาศตอนเช้านะคะ มาเด็ดใบตำลึงนะคะ เอาไปทอดไข่นะคะ ไปใส่ไข่นะคะ นี่นะคะ เอาไปทอดกับไข่ค่ะ นะ ธรรมชาตินะคะ บนบ้านนะคะ นี่พามาชมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเช้าๆ ลมพัดแรงๆ เลยนะคะ เรามาเด็ดนะคะ เอาไปทอดนะคะ เอาไข่ใส่ลงไป แล้วจะอร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ทอดใส่ไข่อร่อยค่ะ นี่พามาชมนะคะ นี่ ใส่แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นใบตำลึงนะคะ ใบตำลึงขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ขึ้น เพราะเราทานได้มีเป็นวิตามินที่ดีเลย นี่นะคะ ได้ใบตำลึงนะคะ กับพืชสวนครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงจ้า